มันจะไม่ทางนอนมันจะเป็นทางฮะ จริงปะเนี่
เราเสียใจไหมที่เขามาพูดว่าหูมาทำเกินกับเจ้าสาวอะไรเงี้ย
ย เราไม่ได้เสียใจอ่ะเราจะแค่แบบรู้สึกว่า ใจเย็นๆนะในทุกๆเรื่องที่เวลาคุณเห็นอะไรผ่านตาอย่าเพิ่งตัดสินอะไรแค่แบบแวบเดียวอ่ะทุกๆคนมันมีเรื่องราวของตัวเองอ่ะใจเย็นๆแต่เราก็แค่รู้สึกว่าเขาก็คงเป็นห่วง เชงซะว่าเขาเป็นห่วงเพื่อนเรามั้งแต่ถ้าให้ก้อยพูดก็รู้สึกว่า สิ่งนี้มัน concern เพื่อนเราแล้วถ้าไม่พอใจไปรอถ้าเจอนัตตี้อ่ะไปถามนัตตี้
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เพื่อเจอนัตตี้ได้ประมาณนั้นสำหรับเรื่องนี้นะก้อยพูดตรงๆก็คือถ้าคนที่ก้อยต้องแคร์ที่สุดก็คือนัตตี้ถูกไหมแล้วก้อยมั่นใจว่า นี่คือเพื่อนที่ก้อยรักเราไม่ได้มีปัญหากัน